สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องของน้าหงอกชวนรู้นะครับสำหรับช่องนี้ก็จะเป็นการอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับประเทศกัมพูชาที่มันมีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทยหวังว่าทุกคนเนี่ยคงจะชอบกันนะจ๊ะถ้าชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนะในการนำคลิปกันคนละหนึ่งทีด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก มาเริ่มต้นที่เรื่องแรกเกี่ยวกับเขมรเนี่ยยื่นจดยูเนสโกกับประเพณีแต่งงานสอดไส้ชุดไทยของเรานะครับย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะเขมรก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะพยายามยื่นจดชุดแต่งงานของพวกเขากับยูเนสโกหลายต่อหลายครั้งนะครับเพียงแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกปัดตกไปซะทุกครั้งเนื่องจากว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่มันชัดเจนว่าพวกเขาเนี่ยใส่ชุดแต่งงานแบบสบายมาในก่อนหน้านี้นะครับเพราะส่วนใหญ่แล้วหลักฐานที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นหลักฐานที่ถูกทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ทางประเทศไทยเนี่ยแน่นอนมีหลักฐานว่าเป็นเจ้าของชุดไทยแบบที่เป็นสบายเนี่ยมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะทำให้ไม่ว่ากัมพูชาจะพยายามยื่นชุดแต่งงานสักกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับทางยูเนสโกก็ปัดตกไปซะทุกครั้งเพียงแต่ทว่าล่าสุดพวกเขาก็ยังคงมีการพยายามขอยื่นจดชุดแต่งงานเขมรโบราณอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในการพิจารณาของยูเนสโกนะเพียงแต่เรื่องนี้เนี่ยที่น่าเอามาเล่ากับทุกคนฟังกันและเห็นว่ามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นณช่วงช่วงนี้นะครับเพราะในปีหน้าก็จะถูกพิจารณาในการขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะครับซึ่งก็จะเป็นในส่วนของชุดไทยพระราชนิยมทั้งหมดนะครับก็มีหลายเซตเลยนะประมาณสัก แปดชุดนะครับซึ่งชุดไทยพระราชนิยมของไทยเลยเนี่ยก็มีการพิจารณาจากยูเนสโกมาหลายปีแล้วนะครับและมีความเป็นไปได้ว่าในปีหน้านี่แหละก็จะถูกประกาศอย่างเป็นทางการในส่วนของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับและในงานเดียวกันก็คือพวกเขาจะมีการพิจารณาชุดแต่งงานของเขมรโบราณด้วยนะซึ่งนี่แหละที่มันทำให้เป็นดราม่าเพราะชุดของเขมรโบราณเนี่ยก็ได้มีการยื่นเหมือนกันนะครับเพียงแต่คนไทยก็ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะครับเพราะมันจะไม่เหมือนชุดไทยของเรานะครับที่ถูกพิจารณาหลายปีแล้วแล้วก็จะถูกประกาศอย่างเป็นทางการแต่สำหรับชุดแต่งงานเขมรเนี่ยที่ได้ยื่นเข้ามาอีกครั้งก็จะมีการพิจารณากันเพียงแต่ว่าทางไทยเราก็สามารถยกมือที่จะเรียกร้องให้ยูเนสโกนั้นปัดตกได้นะครับเนื่องจากว่าชุดแต่งงานของเขมรเนี่ยมันสอดไส้ชุดสบายของไทยเรานั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้กันอย่างใกล้ชิดกันละกันนะครับข่าวต่อมานะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมบัติโบราณทั้ง ยี่สิบ ชิ้นที่ทางประเทศไทยเนี่ยปฏิเสธในการส่งคืนให้กับกัมพูชาเพราะไทยเราเนี่ยไม่มีเงินค่าส่งนะครับคือต้องขอย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้นะครับช่วงประมาณสักต้นปีที่ผ่านมานะครับมันมีข่าวช็อกที่ทำให้คนไทยเนี่ยถึงกับเซ็งแซ่กันไปตามๆกันเพราะมันมีการประกาศอย่างเป็นทางการจากกระทรวงวัฒนธรรมไทยว่ากำลังจะส่งสมบัติโบราณทั้ง ยี่สิบ ชิ้นคืนให้กับกัมพูชานะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวพี่ไทยเราเนี่ยจะส่งสมบัติคืนให้กับกัมพูชาทำไมคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไอ้สมบัติทั้ง ยี่สิบ ชิ้นเนี่ยมันเป็นสมบัติที่ถูกขโมยมานะครับแล้วก็กำลังจะถูกส่งไปขายต่อที่สิงคโปร์นะครับเพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยนำโดยกรมศุลกากรก็ได้ตรวจสอบและไปค้นเจอว่าเฮ้ยของทั้ง ยี่สิบ ชิ้นที่มาจากประเทศกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีหลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของเลยสักชิ้นนะครับก็เลยมีการตรวจยึดเอาไว้ก่อนเพียงแต่สุดท้ายนะครับก็ไม่มีหมาตัวไหนที่ออกมาแสดงความรับผิดชอบว่าเป็นเจ้าของสมบัติทั้ง ยี่สิบ ชิ้นนี้นะครับทางประเทศไทยเราเนี่ยก็เลยมีการเตรียมที่จะส่งคืนให้ทางประเทศกัมพูชาเพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่ไทยกับกัมพูชามีข้อพิพาทกัน ทางกระทรวงวัฒนธรรมคนใหม่ของประเทศไทยก็คือนางสาวแพทองธารชินวัตรได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าตอนนี้เนี่ยจะขอไม่ส่งคืนสมบัติทั้ง ยี่สิบ ชิ้นให้กับกัมพูชาก่อนนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ค่าส่งเนี่ยยังไม่มีนะครับและประเทศไทยเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องด่วนที่จำเป็นจะต้องเบิกงบเอามาใช้จ่ายกับเรื่องนี้นะครับก็เลยอยากให้ประเทศกัมพูชาเนี่ยรอกันไปก่อนซึ่งเรื่องนี้นะครับทางประเทศกัมพูชาก็มีการส่งจดหมายล่อนฉบับตวนจี้ออกมาเลยนะครับประมาณว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยไม่พร้อมที่จะเสียค่าส่งกัมพูชาก็พร้อมที่จะจ่ายค่าส่งเองนะครับเพียงแต่ในเรื่องนี้เนี่ยนะก็ไม่แน่ใจว่ากัมพูชาจะพร้อมเสียค่าส่งจริงๆหรือเปล่านะเพราะตามข่าวก็บอกว่าประเทศไทยต้องส่งไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะจ่ายค่าส่งมาทีหลัง แบบนี้ก็มีด้วย ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่ากัมพูชาอาจจะเล่นลิ้นและถ้าประเทศไทยเนี่ยเซรุและดันส่งคืนให้ไปก่อนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงว่าจะโดนบิดนะครับเพราะประเทศกัมพูชาเนี่ยขึ้นชื่อมากๆเรื่องการหลอกลวงนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะขนาดหัวหน้าพรรคกยาจกอย่างฮุนเซนกับนายฮุนมาเน็ตเนี่ยก็มักจะหลอกคนเขมรอยู่เป็นประจำและก็คงจะติดนิสัยหลอกมาถึงประเทศไทยด้วยนะครับเพียงแต่ตอนนี้ประเทศไทยก็ตื่นรู้แล้วก็ตื่นตัวไม่ลงเชื่อคำพูดของสองพ่อลูกตระกูลฮุนนี้อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะสิ่งที่พูดออกมาแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรขี้โม้ซึ่งสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพียงแต่น้าก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถึงแม้กัมพูชาจะยินดีที่จะออกค่าส่งด้วยตัวเองแต่ค่อนข้างมั่นใจว่าในตอนนี้ทางประเทศไทยก็ไม่พร้อมที่จะส่งคืนสมบัติทั้ง ยี่สิบ ชิ้นให้ประเทศกัมพูชาเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ไทยจะกดดันให้กัมพูชาเนี่ยเลิกงี่เง่าสักทีเลิกที่จะปล่อยข่าวปลอมเกี่ยวกับประเทศไทยสักทีนะครับมาต่อกันที่ข่าวที่สามนะครับอยากจะบอกว่าอันนี้ข่าวเด็ดเลยนะเพราะล่าสุดมีการเปิดเผยว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยมีการแอบซื้อของไทยผ่านทางประเทศลาวนะครับอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยทางกัมพูชาก็พยายามที่จะเลิกใช้ของไทยกันให้ได้นะครับนี่ก็ปาเข้าไปเป็นอาทิตย์ที่สามแล้วนะที่พวกเขาออกแคมเปญเลิกใช้ของไทยเลิกใช้สินค้าไทยเลิกกินมาม่าไทยเลิกกินปลากระป๋องไทยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเลิกกันได้หรือเปล่านะเพราะล่าสุดเห็นบอกว่าพวกพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านข้าวร้านอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหโหยหาของไทยมากๆนะครับเนื่องจากวัตถุดิบเนี่ยไม่มีให้ใช้เพราะหลักๆวัตถุดิบทุกอย่างแทบจะส่งมาที่ทางประเทศไทยทั้งหมดนะครับยิ่งโดยเฉพาะร้านกาแฟแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้วิกฤตหนักเลยนะตอนนี้นี่เรียกได้ว่านมหมดประเทศเลยนะครับถ้าตอนนี้เนี่ยชาวกัมพูชาคนไหนมีนมเมจินะครับต้องบอกว่ารวยไม่รู้ตัวได้เลยนะเพราะนมเมจิตอนนี้นี่ราคาขึ้นไปสูงถึงขวดละสามร้อยยี่สิบบาทกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหจากราคาปกติขวดละเก้าสิบบาทตามราคาไทยนะตอนนี้ที่กัมพูชาเนี่ยเขาขายกันอยู่ขวดละสามร้อยยี่สิบบาทแล้วก็รวมไปถึงสิ่งของอื่นๆอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลาน้ำตาลน้ำส้มเกลืออะไรพวกนี้นะครับมันก็ค่อยๆขาดตลาดลงไปทุกวันทุกวันทุกวันทว่าล่าสุดนะครับมันก็มีการเปิดเผยออกมาจากสื่อไทยเรานี่แหละว่าได้มีการพบเจอหลักฐานนะครับว่าสินค้าจากประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้มีคำสั่งซื้อจากประเทศลาวมากผิดปกตินะครับและก็เลยมีการตรวจสอบนะครับว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้ลาวเนี่ยสั่งสินค้าไทยมากเกิน ตรวจไปตรวจมานะครับก็ไปเจอว่าในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ลาวได้รับสินค้าไทยเข้าไปนะครับพวกเขาก็นำไปบวกราคาแล้วก็ไปส่งขายต่อให้กับคนกัมพูชานะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนใหญ่คนโตของคนเขมรนั่นแหละที่ต้องการจะใช้สินค้าไทยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยเอาไปขายต่อในราคาสูงๆเรียกได้ว่าบวกเพิ่มกันจนมันมือกันเลยทีเดียวแน่นอนนะครับการทำแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนเขมรเนี่ยยังคงสามารถใช้สินค้าของประเทศไทยได้อยู่เหมือนเดิมแต่คนที่จะสามารถใช้ได้ก็ค่อนข้างจะต้องมีเงินพอสมควรเพราะสินค้าโดนบวกเพิ่ม ไปค่อนข้างจะมากโขซึ่งคนเหล่านั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเดือดร้อนสักเท่าไหร่แต่คนที่มันเดือดร้อนสุดๆในตอนนี้ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนคนเขมรตาดำๆนี่แหละที่ไม่สามารถที่จะซื้อสินค้าเหล่านั้นได้ไหวนะครับเนื่องจากอย่างที่บอกราคามันค่อนข้างจะสูงซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีคนเขมรหลายตัวหลายคนได้ทราบข่าวนี้กันบ้างแล้วนะครับและพวกเขาก็ค่อนข้างจะไม่พอใจว่าเอ้าทำไมคนใหญ่คนโตของเขมรเนี่ยยังคงใช้สินค้าของประเทศไทยอยู่ทั้งๆที่นายฮุนเซนและก็นายฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการออกมาประกาศเองไม่ใช่หรอว่าอยากให้คนเขมรทุกคนเนี่ยเลิกใช้ของไทยแต่ทำไมตอนนี้คนใหญ่คนโตของเขมรยังคงใช้ของไทยกันอยู่เลย แบบนี้มันหมายความว่ายังไงก็มีการออกมาตั้งคำถามเอาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้ซึ่งในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับถ้าหากทางกัมพูชาจะยังคงใช้สินค้าไทยแต่ว่าซื้อผ่านทางประเทศลาวเพราะยังไงทางประเทศไทยเนี่ยก็ ขายไปให้กับทางประเทศลาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนสำหรับประเทศลาวจะไปบวกต่ออีกกี่ตังอันนี้มันก็เป็นเรื่องของพวกเขาอะนะเรียกได้ว่าการแบนสินค้าไทยในครั้งนี้ของกัมพูชานะครับสร้างผลประโยชน์ให้กับทั้งประเทศไทยทั้งประเทศลาวรวมถึงสร้างผลประโยชน์ให้กับเวียดนามด้วยก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะล่าสุดเนี่ย หลังจากที่นมไทยมันขาดตลาดนะครับมันมีพ่อค้าแม่ค้าของเขมรหลายต่อหลายคนได้ไปสั่งซื้อนมเมจิจากประเทศเวียดนามเพราะหวังว่าอย่างน้อยๆก็เลิกใช้ของไทยได้นะครับแต่ใช้นมเมจิของเวียดนามแทนเพียงแต่สิ่งที่มันน่าช็อกและทำให้คนเขมรเนี่ยต้องถึงกับเซ็งก็คือพออ่านฉลากดูหลังจากที่ได้นมมาจากเวียดนามนะครับนมเวียดนามเนี่ยดันเขียนว่า Make in Thailand ซะอย่างนั้นนะโอ้โหนี่แสดงว่าของไทยเราเนี่ยดังไกลไปถึงเวียดนามนู่นเลยนะครับก็คอยดูความวุ่นวายของประเทศกัมพูชาได้เลยนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยมันน่าจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพราะของของประเทศไทยเนี่ยมันก็ค่อยๆล่อยหลอค่อยๆหมดลงไปทีละนิดทีละน้อยนะครับซึ่งพวกคนรวยๆของเขมรเนี่ยก็น้าไม่ค่อยห่วงนะครับแต่คนจนๆของคนเขมรเนี่ยถ้าไม่มีสินค้าไทยให้ใช้เนี่ยโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้ชีวิตกันอย่างยากลำบากข้นแค้นกันแค่ไหนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะส่วนสำหรับในคลิปนี้หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ